ครับก็กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพชรช่องสารแนซอกแซก Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีนะครับ พัสดุนะครับส่งตรงมาจาก พะเยานะครับพะเยานะครับ มาอีกแล้วนะครับ อยากจะรู้ว่ามีอะไรก็ไปดูกันเลยนะครับ ไปดูกันเลย โอเคเราก็มาเปิดกันเลยนะครับ เปิดเลยนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับค่าส่งนะครับ ค่าส่งกลับแล้วก็ค่าตรวจนะครับ ตามกฎกติกานะครับ อันนี้เป็นหินสะเก็ดดาวนะครับ สะเก็ดดาว นะครับ สะเก็ดดาวก็จะมีผิวแบบนี้นะครับผิวอย่างนี้ นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะทุบนะทุบหรือ ยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นะครับ โอเค จะเริ่มตรวจเม็ดไหนดีก่อนนะ ครับก็มาดูก้อนใหญ่กันนะครับ ก้อนใหญ่ก็ขึ้นการ์ดเหมือนกันนะครับ นะ เจ้าเครื่องนี้บอกว่าเป็นการ์ดนะครับ นะ นะครับ โอเคนะครับ งับ ส่งมาตรวจรู้ผลทันทีนะครับได้เห็นจะๆเลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นเฮอริเมอร์นะครับ เฮอริเมอร์ที่เป็นเฮอริเมอร์นะครับ เฮอริเมอร์ตัวนี้จะขึ้นถึงเจไดนะครับ ที่ใครได้ดูก็จะจำได้นะครับนะฮะ เฮอริเมอร์ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับมีเหลี่ยมของเขาเองนะครับ นะ เหมือนกันครับที่เดียวกัน นะครับ นะครับโอเคนะครับก็มาดูก้อนใหญ่กันนะครับ ก้อนใหญ่ก็ขึ้นการ์ดเหมือนกันนะครับ นะฮะ เจ้าเครื่องนี้บอกว่าเป็นการ์ดนะครับ นะ โอเคนะครับ นะครับ ตรงมาตรวจรู้ผลทันทีนะครับได้เห็นจะๆเลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นเทอริเมอร์นะครับ เทอริเมอร์ตัวนี้จะขึ้นถึงเจไดนะครับ ที่ใครได้ดูก็จะจำได้นะครับนะ เทอริเมอร์ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับมีเหลี่ยมของเขาเองนะครับ นะ เหมือนกันครับที่เดียวกัน นะครับ นะครับโอเคนะ ครับก็กราบสวัสดีนะครับก็คงจะรู้ผลไปแล้วนะครับว่าหินสะเก็ดดาวนะครับของพี่เกียรติศักดิ์คุณารูปนะครับนะฮะ ขึ้นเป็นกราฟนะครับขึ้นเป็นกราฟนะครับหินจาก นอกโลกนะครับนะฮะเขาเรียกว่าอุการมณีนะครับนะฮะ ไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับนะฮะใครจะร่วมกิจกรรมนะครับดีๆแบบนี้ก็ ทำตามกติกานะครับนะชื่อที่อยู่ของผมก็ 110/10 หมู่ 13 ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี 20150 นะครับ สามารถตรวจรู้ผลทันที อย่าลืมค่าส่งกลับด้วยนะครับ อันนี้พี่ กิติศักดิ์ก็เข้าร่วมกิจกรรมของผมนะครับนะแล้วใครจะเข้าร่วมกิจกรรมตลาดหรือขายพระนะครับ หรือในกลุ่มนะครับ ผมก็จะลงลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างนะครับ ไว้ติดต่อนะครับนะฮะสามารถ ติดต่อซื้อขายกันได้นะครับนะฮะก็ยินดีนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนอยู่ในกลุ่มนี้แหละครับนะฮะที่รู้จักกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเข้าไปแล้วก็ออกมานะครับ แล้วแต่นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ช่วยสนับสนุนและดู แล้วก็ช่วยกด แชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้ว ก็มีหลายท่านนะครับที่ผมไม่ได้ลงในคลิปให้นะครับ เพราะเนื่องจากข้อมูลผมไม่เต็มมันเต็มนะตอนนี้ผมก็ซื้อ ซิมการ์ดนะครับการ์ดเพิ่ม 512 นะครับเข้ามาแล้วก็ตอนนี้ก็ใช้อยู่แต่ว่าอัดคลิปยาวไม่ได้เหมือนกันคลิปค้างเหมือนกันนะครับนะฮะก็เลยต้องทำนะครับสั้นๆไปก่อนนะครับ นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็จบกันด้วยเท่านี้ อันนี้สุดท้ายผมก็มีหินแถมนะครับ นะฮะเป็น ยกวดมนนะครับนะฮะแต่เป็นเนื้ออ่อนนะครับเป็นพลอยเนื้ออ่อนสีเขียวนะครับ สามารถไปเจียได้นะครับ เป็นของแถมนะ <laughs> เม็ดใหญ่เลยนะครับเป็นนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับสำหรับที่ติดตามนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ จุ๊บๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เป็นของท่านใด โปรดติดตาม